สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครใหม่ล่าสุดเมลิโอดัสร่างเทพอสูรบอกเลยว่ามี skill โจมตีถึง 3 skill แถมยังมีอมตะถึง 7 วินาที มาดูกันว่าจะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 1 ล้าน sub ด้วยนะจ้า
ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอา เห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้เราก็อยู่ช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม Line Idle Rangers นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการสุ่มเมลิโอดัสเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็ปั้นเสร็จแล้วนะครับพร้อมที่จะรีวิวความโหดให้ทุกคนได้รับชมเนี่ยว่าตอนเป็นร่างธรรมดาและเป็นร่างเทพอสูรเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับค่ะประมาณ 70,000 ก็จะ 1 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีโหลดสมาชิกเพียงเดือน20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man แล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้ด้วยนะครับส่วนใครนะครับที่อยากเติมเกมราคาถูกสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะเผื่อใครที่อยากได้นะผมบอกเลยนะตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมในตอนนี้นะครับสำหรับเจ้าเมลิโอดัสนะครับนี่ใครที่อยากเปิดนะครับก็สามารถมาเปิดได้นะตอนนี้ผมก็ปั้นไว้ที่ 120 นะครับเลเวลของผมนะอ่ะ นี่ก็คือทีมที่ผมจะพาไป test ในวันนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะรู้เนี่ยเราก็ต้องมาดูความสามารถก่อนนะครับกดมาที่เมลิโอดัสนะครับตอนนี้อุปกรณ์ผมขาดอย่างเดียวนะครับขาดดาบนะครับซึ่งยังหาสีทองไม่ได้นะแต่ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้มีนะครับมันน่าจะโหดกว่านี้อ่ะมาดูในส่วนของ skill ก่อนนะครับก็คือ จะแยกร่างเนี่ยครับสร้างความเสียหาย 175% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้านะจะปล่อยร่างแยกไปนะฟิวเข้าไปนะครับแล้วก็ skill ที่2นะครับจะสะท้อนพลังเวทของศัตรูนะครับสร้างความเสียหาย 150% แล้วก็มีโอกาส 50% นะครับที่จะทำให้ติด stun นะครับ3วินะskill 1ก็ว่าแรงนะครับ skill 2ก็แรงนะครับแถมยังมี stun นี่เนี่ยแล้วก็ skill passive นี่คือโคตรโกงนะครับเมื่อพลังชีวิตของเมลิโอดัสเนี่ยเหลือน้อยกว่า 30% นะครับจากกลายร่างเป็นเทพอสูรนะเมื่ออยู่ในร่างเทพอสูรเนี่ยพลังโจมตีจะเปลี่ยนเป็นคมดาบเพลิงนรกแล้วก็สร้างความเสียหาย 150% ของศัตรูด้านหน้านะครับแล้วก็พลังชีวิตของเราเนี่ยจะไม่ลดเนี่ยเหลือแบบ คือจะไม่ตายอ่ะใช้คำว่าเป็นอมตะได้ถึง7วินาทีนะ skill โคตรดีจัดนะ skill 1ก็ดีนะครับ skill 2ก็ดีนะครับ skill passive นะโคตรดีจัดนะคือเปลี่ยนเป็นร่างเทพอสูรนะครับแล้วก็ทำความเสียหายได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นอมตะสูงสุด7วินาทีนะครับนี่ก็คือความโกงของเจ้าเมลิโอดัสนะครับมาเดี๋ยวมาดูร่างเทพอสูรกันนะมันจะโหดขนาดไหนนี่เดินเข้ามาก่อนเลยนะฟืบมี buff โลนะครับนี่เป็นงานปล่อยร่างแยกไปก่อนหนึ่งทีนะแต่ว่าผมยืนไม่อยู่นะตายก่อนนะ <laughs> ตายก่อนนะแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็มันนี่ครับปล่อยร่างแยกไปก่อนหนึ่งทีนะฟืบนี่แล้วก็ skill 2ตวัดไปหนึ่งทีนะมันจะเป็นเหมือนตวัดขึ้นดาบนะนี่เป็นไงร่างเทพอสูรนะเท่จัดนะครับเป็นไงคือบินก็เท่แล้วเนี่ยนี่ตอนนี้เจอกับบอสนะปล่อยร่างแยกไปก่อนหนึ่งทีตวัดดาบไปอีกหนึ่งทีนะตอนนี้มีติด stun ไปหนึ่งตัวแล้วกลายเป็นร่างเทพอสูรเห็นไหมคือเลือดผมจะไม่ลดเลยนะเห็นไหมเลือดไม่ลดนะเพราะว่าเป็นอมตะถึง7วินะครับแล้วก็ผ่านบอสนี่เป็นไงสุดจัดนี่ไงปึ๊บเข้าไปนะตวัดดาบหนึ่งทีแล้วก็ตวัดดาบแล้วก็เห็นมาติด stun ไปนะครับมีโอกาส 50% นะในการติด stun นะครับแล้วพอเป็นร่างเทพอสูรเนี่ยดูดิคือโจมตีแบบจะเป็นแบบเหมือนคลื่นแบบคลื่นดาบนะแต่ว่าเป็นคลื่นแบบคลื่นเพลิงนรกนะอย่างที่เขาเขียนไว้นะคือโหดจัดนะดูดิปึ๊บปล่อยตวัดดาบโบ๊ะเข้าไปหนึ่งทีนี่เป็นไงฟึบฟึบฟึบแต่ว่าถ้าเรายังไม่กลายร่างเป็นเทพอสูรนะตายนะ <laughs> คือตายนะแต่ประเด็นคือตอนเนี้ยของผมมันแค่เลเวล120อยู่นะผมก็พยายามเปิดอีกผมพยายามเปิดเพื่อที่จะทำแบบ160 180นะแต่ประเด็นคือมันไม่ออกไงคือมันเกลือไงแต่ประเด็นคือช่วงเนี้ยเขาก็มีแจกนะเผื่อใครนะครับที่ไม่มี ruby นะครับหรือว่าใครที่อยากได้ตัวละครฟรีนะก็สามารถกดรูปเนี่ยรูปพูนะครับมากดที่กิจกรรมนะก็จะเป็นนี่เลยนะครับประตูมิติน้ำนะพอเรากดเข้ามาเนี่ยฟืบแล้วกดตรงนี้นะครับมันจะสามารถเลือกได้นะในของรางวัลหน้าที่3นะครับหน้าที่3นะย้ำนะครับหน้าที่3นะครับก็จะเป็นเอ็กคานอนะครับกับเมลิโอดัสนะเผื่อใครที่ไม่มีนะอันนี้คือแบบไม่มีจริงๆนะครับก็สามารถมาเล่นกิจกรรมนะครับกิจกรรมประตูมิติน้ำนะประตูมิตินะแล้วก็ของรางวัลเนี่ยจะอยู่ที่หน้าที่3นะครับเราก็สามารถเลือกได้เผื่อใครอยากได้เมลิโอดัสนะครับไปดันเลเวลหรือใครอยากได้ตัวละครใหม่อย่างเอ็กคานอนะครับก็สามารถเอามาดันเลเวลได้เหมือนกันนะครับก็จะประมาณนี้แต่ตอนนี้มันมี2ประตูนะครับก็คือจะมีประตูมายาด้วยนะประตูมายาเนี่ยบอสจะเป็นเอ็กคานอนนะแต่ของรางวัลเนี่ยเราก็จะได้เป็นอันนี้นะ อันเนี้ยก็สามารถใช้แทนตัวละคร1ตัวได้เหมือนกันนะเผื่อใครไม่รู้นะครับอันเนี้ยมันจะเหมือนกับกบใน LINE Rangers นะครับมันจะเป็นกบฟ้านะครับกบม่วงนะอันนี้ก็จะคล้ายกันนะครับด้วยการแบบแปลงนะครับแปลงให้เป็นธาตุของตัวละครที่เราจะทำการอัปเกรดนะครับก็เหมือนกบเลยนะครับแล้วก็จะสามารถเลื่อนขั้นได้นั่นเองนะอันนี้จะอยู่ที่ประตูมายานะส่วนเมลิโอดัสกับเอ็กคานอจะอยู่ที่ประตูมิตินะเผื่อใครที่อยากได้นะอันนี้พูดถึงแบบกรณีที่ใครแบบเกลือนะครับอ่ะ คือถ้าสมมติว่าได้แล้วนะก็ยัดเลเวลให้มันสุดแบบผมนะแต่ตอนนี้ผมจะติดอยู่ที่ช่วงด่าน 129 128 130นะเพราะขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ยผมยืนไม่ได้นะเพราะว่าตัวละครอื่นผมเนี่ยมันเป็น160หมดแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าเมลิโอดัสเนี่ยผมมีแค่2ตัวนะมันก็เลยดันได้แค่120นะครับซึ่งมันยืนไม่ไหวจริงๆนะด่านมันก็ยากด้วยนะครับในส่วนของด่านพันกว่าเนี่ยคือยากจัดๆเลยนะตอนนี้ผมก็เปิดในรอบใหม่เนี่ยไปที่60ครั้งแล้วนะมันก็ยังไม่ออกนะผมต้องหาอีก2ตัวพี่ที่จะขึ้น140นะครับมันก็เลยยากนะเอาเป็นว่าถ้าผมมี ruby นะครับแล้วก็ยืนได้มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวนะถ้าสมมุติว่ามันปั้น max นะถ้าสมมติมัน max แล้วอุปกรณ์มันเป็นสีทองทั้งหมดแล้วเนี่ยแล้วก็แบบ พวก passive อะไรเนี่ยไอ้พวกที่มันจะเป็นอันเนี้ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยระดับฝีมือเนี่ยถ้าสมมติว่ามันปลดได้อีกเนี่ยมันก็ยืนได้อีกนะมันจะได้ damage มันจะได้เลือดของพรรคพวกมันจะได้โจมตีได้นู่นต่างๆมากมายนะคือว่าตอนเนี้ยผมเพิ่งเอาเข้าทีมไงมันก็เลยโจมตีมอนได้แบบไม่ได้เยอะเท่าที่มันจะปลดไอ ระดับฝีมือได้นะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบ160แล้วนะเท่าตัวอื่นนะมันก็จะพอยืนได้เห็นไหมตอนเนี้ยคือมันเป็นอมตะก็จริงนะทุกคนแต่ประเด็นคือ monster ในด่านเนี่ยมันยาก มันยากนะครับมันก็เลยตายนะแต่ตัวที่เป็น160ของผมเนี่ยมันก็ยืนได้อยู่นะเห็นไหม160เนี่ยมันยืนได้นะครับแต่ประเด็นคือเมโลดัสเนี่ยมัน120มันก็เลยยืนยากนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครอยากได้นะก็สามารถไปเล่นกิจกรรมนะประตูมิติได้นะครับแล้วก็มีประตูมายานะไปลงให้ครบนะครับลงได้วันละ2รอบนะครับแล้วก็เอาของรางวัลนะครับมาทำการอัปเกรดเมลิโอดัสนะครับหรือว่าใครเนี่ยที่อยากดันต่อนะครับก็สามารถมาทำการอัญเชิญได้นะเพราะว่าตอนเนี้ยเหลือ26วันนะเกือบเดือนเนี่ยเผื่อใครที่อยากได้นะก็ลองเก็บ ruby นะครับแล้วก็หาตัวมาเปิดดูนะเผื่อจะออกเนี่ยเพราะว่าตัวเนี้ยเอาจริงนะตอนเนี้ยคือเป็น tier ระดับ SS เลยนะที่เก่งที่สุดในเกมเนี้ยสำหรับเจ้าเมลิโอดัสเนี่ยผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วเนี่ยว่ามันโกงยังไงเนี่ยใครที่ไม่มีบอกเลยว่าเล่นยากแน่นอนนะส่วนใครที่มีนะก็มาด่านพันแบบผมเนี่ยก็ไม่ยากนะครับก็ประมาณนี้เลยนะผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมจนจบแล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาด 70,000 นิดๆก็จะ1ล้านแล้วนะครับส่วนใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม